รอบรู้สู้โรควันนี้จะมาชวนท่านหยุดกินน้ำตาล หยุดน้ำตาลสิบสี่วันอะไรจะเกิดขึ้น น้ำตาลคือภัยเงียบ ที่ร้ายแรงมาก ร่างกายเราเนี่ย ในสมัยดึกดำบรรพ์ที่มนุษย์เกิดมามันไม่มีการผลิตน้ำตาลนะครับ มันก็จะได้ความหวานจากผักผลไม้ซึ่งเป็นฟรุกโตสร่างกายเราเนี่ย จะใช้น้ำตาลเป็นแหล่งพลังงานซึ่งมาจากธัญพืชนะ มันข้าว แล้วมันก็จะไปย่อยกลายเป็นสุดท้ายมันส่วนใหญ่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็นกลูโคสกับฟรุกโตสแต่ต่อมาเนี่ยมนุษย์ก็ไปพบว่ามี ต้นอ้อยก็ดีอะไรก็ดีที่หวานเนี่ยมันสามารถสกัดเอาตัวน้ำตาลออกมาไอ้น้ำตาลนี่พอกินเข้าไปมันจะย่อยแป๊บเดียวนะเป็นน้ำตาลเชิง เชิงซ้อนคือ กินแล้วมันก็ย่อยเร็วแล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดแล้วร่างกายมันก็จะเอาน้ำตาลเข้าเซลล์เร็วมากเลย มันจึงเป็นพิษมากพอกินเข้าไปแล้วมันย่อยในกระเพาะปุ๊บมันดูดซึมไปเลยแล้วมันเข้าเซลล์ไม่ได้แม้จะมีอินซูลินมันก็ไม่รับแล้วแล้วบางทีอินซูลินออกมาไม่ทันอีกนะนั้นน้ำตาลที่คั่งอยู่ในกระแสเลือดจึงก่อให้เกิดโรคชนิดหนึ่งเรียกว่าโรคเบาหวาน อันนี้โรคเบาหวานเนี่ยมันก็ทำให้เกิดภัยอย่างมากมายเพราะว่า ในเลือดเราเนี่ยน้ำตาลต้องไม่เกินระดับประมาณร้อยหน่วย fasting blood sugar เพราะฉะนั้นท่านควรจะเริ่มหยุด กินน้ำตาลทราย หรือน้ำตาลที่สำเร็จรูปจากอื่นๆเนี่ยไม่ไม่ว่าเป็นน้ำตาลปิ๊บที่มันสกัดมาต้องเลิกเด็ดขาดเลยนะพยายามไม่กินกินน้อยๆอาหารทุกอย่างพยายามไม่ใส่น้ำตาลเลยเพราะหลังจากหยุดไปสิบสี่วันอะไรจะเกิดขึ้นอันแรกเลยคือหิวน้อยลง ความอยากหวานจะลดลงเลย เพราะร่างกายมันเริ่มปรับตัว สองอาการหงุดหงิดอ่อนเพลียจะลดลงเพราะการกินน้ำตาลนี่มันทำให้เลือดที่พาน้ำตาลไปถึงหัวสมองนี่ไปเร็วมากพับเดียวมันใช้หมดเลยพอหมดมันก็หิวกระหายมันก็หงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงเพราะฉะนั้น อันที่สองจะลดลดการหงุดหงิดอ่อนเพลีย อันที่สามการเผาผลาญจะดีขึ้น ร่างกายก็เผาผลาญดีก็น้ำหนักก็ลด สี่จะรู้สึกสดชื่น ความจำจะดีขึ้น ห้า ความดันดีขึ้น น้ำตาลในเลือดดีขึ้นมันไม่กระฉูดเหมือนข้าวก่อนที่กินไปเยอะๆหกชะลอวัยครับผิวพรรณอ่อนเยาว์อันที่เจ็ดหลับง่ายหลับสนิทอันที่แปด ไม่เพลีย ไม่อ่อนแรงอันที่เก้าคือเลี่ยงมะเร็ง เพราะว่ามะเร็งจะไม่มาภูมิคุ้มกันดีขึ้นตับทำงานดีขึ้นในเก้าข้อนี้ สุดท้ายก็คือท่านจะไม่ป่วยเพราะภูมิคุ้มกันดีขึ้นการทำงานตับดีขึ้นมะเร็งก็จะไม่มาไม่ป่วยง่าย อย่างนี้แหละ ถ้าท่าน เลิกได้เร็วที่สุดเบาหวานก็จะมาถามท่านน้อยที่สุด โดยสรุปเราหยุดน้ำตาลณบัดนี้สิบสี่วันแล้วร่างกายเราจะดีขึ้นมากมายตั้งแต่หิวน้อยหงุดหงิดน้อยเผาผลาญดีขึ้นไม่อ้วนสมองสดชื่นน้ำตาลในเลือดลดลงความดันลดลงอ่อนเยาว์ชะลอวัยหลับง่ายแรงมีมากขึ้นภูมิต้านทานเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้ไม่ดีหรอครับเพราะฉะนั้นท่านมาเลิกหยุดกินน้ำตาลกัน ดีกว่า เพื่อจะได้ไม่เป็นโรคและมีสุขภาพแข็งแรงมีคุณภาพชีวิตที่ดี ขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยด้วยโรคเรื้อรังทั้งหลาย ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด